5 โครงการที่มีตอนนี้ธันวาคม 64 นี้ได้เงินต่อได้เงินสูงสุด 10,000 บาท 5 โครงการนะครับที่มีอยู่ตอนนี้นะครับรวมถึงในบางโครงการใน 5 โครงการนี้จะมีได้เงินต่อในเดือนธันวาคม 64 นี้ด้วยนะครับซึ่งการได้เงินเนี่ยก็จะได้สูงสุดถึง 10,000 บาทเลยเดี๋ยวเรามาติดตามครับว่า 5 โครงการนี้จะมีโครงการอะไรบ้างครับหลายท่านเนี่ยมีข้อสงสัยในประเด็นนี้อย่างมากเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีโครงการอะไรแน่ๆนะฮะที่จะมีชัวร์นะครับเพราะว่าตอนนี้ในกระแสข่าวก็มีหลายทิศทางนะครับว่า จะมีโครงการนู้นทีจะมีโครงการนั้นทีนะครับมันไม่ชัดเจนนะฮะแล้วมันก็ เปลี่ยนแปลงไปตลอดนะหลายท่านเนี่ยมีความสงสัยแล้วก็งงนะว่าโครงการอะไรกันแน่จะมีโครงการอะไรแน่ไม่มีนะครับเรามาไปทีละโครงการเลยนะครับว่า 5 โครงการนี้เนี่ยเราพูดเรื่องแรกก่อนว่า 5 โครงการนี้มีโครงการอะไรบ้างและธันวาคม 64 นี้เนี่ย มีโครงการไหนที่จะได้เงินต่อบ้างนะครับ มา ดูกันนะครับ 5 โครงการนี้มีโครงการอะไรบ้างนะครับ ผมจะไล่ไปทีละโครงการนะครับเริ่มที่โครงการที่1นะครับ เรียกว่าโครงการ เยียวยา เด็กนะครับผมก็คือเยียวยาเด็กนะ ก็เป็นโครงการที่เยียวยาเด็ก ใครที่เป็นเด็กนะครับ ก็จะได้รับการ เยียวยาเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทนะครับซึ่งการจ่ายเงินเนี่ยก็ทยอยจ่าย ให้ทุกท่านอยู่นะครับก็ใครที่เป็นมีบุตรหลานของท่านนะครับเรียนในโรงเรียนนะก็สอบถาม ทางสถาบันการศึกษาได้นะครับรวมถึงเนี่ยติดตามการโอนเงินนะครับผ่านบัญชี ที่ให้ข้อมูลไว้นะครับถ้าเกิดเป็นกรุงไทยเนี่ยจะได้เงินเร็วนะครับซึ่งการจ่ายเงินเนี่ยจะจ่าย ตั้งแต่วันนี้นะครับที่คุณฟังคลิปนะครับจนถึงวันที่15พฤศจิกายน64นะถ้าเกิดคุณฟังคลิปนี้หลังจาก15พฤศจิกายน64ก็แสดงว่าเลยกำหนดจ่ายแล้วนะครับก็คุณต้องได้แล้วครับเพราะว่าเขากำหนดวันสุดท้ายเนี่ย คือ15พฤศจิกายน64นั่นเองครับ อันนี้ก็คือโครงการที่1นะฮะสำหรับเยียวยาเด็กเล็กนะครับใครมีบุตรหลานนะฮะของท่านนะครับไม่ว่าจะตัวคุณนะครับและหลานของคุณแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเจอคนในหมู่บ้านของคุณนะครับที่เขาสามารถที่จะได้เงินในส่วนนี้ก็ไปบอกเขาด้วยนะครับฝากไปบอกกันด้วยนะฮะจะได้เข้าใจจะได้รู้เรื่องนี้กันนะครับสำคัญมาก จะได้ไม่พลาดเงิน 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทเนี่ยสำหรับหลายท่านเนี่ยก็มีค่ามากนะผมรู้เลยครับ ดังนั้น ไปเอานะครับแล้วมีบุตรหลานหลายท่านสมมติมีหลานหลายคน ก็ได้ทุกคนนะครับได้หลายคนเลยนะครับก็ไปลองติดตามดูนะครับถามว่าสถาบันดูฮะ อันนี้คือโครงการที่1ครับเยียวยาเด็กเล็กครับ โครงการที่2ครับ คือโครงการ คนละครึ่ง เฟส3นะครับโครงการคนละครึ่งเฟส3เนี่ยเราอยู่ในโครงการนี้กันอยู่นะครับซึ่งการได้เงินเนี่ยเราก็ได้เงินกันในวันที่ล่าสุดนะครับได้อีก 1,500 บาทในวันที่1พฤศจิกายน64ที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ได้เงิน ตรงนี้ไปนะฮะซึ่งการได้เงินเนี่ยตรงส่วนนี้ก็คือได้ใน ได้1พฤศจิกายน64แต่คุณสามารถใช้เงินนะครับถึง31ธันวาคม64นะครับซึ่งมีเวลาให้คุณใช้เงินเนี่ยยาวนานไปอีก เดือนหนึ่งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ยังมีเงินอยู่นะครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ย คุณได้ 3,000 และบวก 1,500 บาท ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ใช้เงินเลยนะยังคงเก็บสะสมอยู่ คุณต้องรีบไปใช้แล้วนะครับเพราะว่า โอกาสที่ถ้าคุณใช้ตั้งแต่วันนี้เนี่ยใช้เต็มจำนวนเนี่ย แล้วจนถึงธันวาคมเนี่ยอาจจะสูญเสียเงินได้โดยที่คุณยังไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยประเด็นนี้ อย่าพลาดง่ายๆนะครับก็เขาให้เงินมาแล้วก็เติมเงินไปแล้วก็ทยอยใช้ใช้ใช้ไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าการที่คุณจะใช้โครงการคนละครึ่งเนี่ยที่ได้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ 4,500 บาท คุณจะต้องเติมเงินเข้าไปนะครับตามยอดนี้เลยก็คือ 4,500 บาท เพื่อที่จะใช้เงิน 4,500 บาทนะครับ ก็ทยอยเติมแล้วก็ทยอยใช้ไปตรงส่วนนี้นะครับสำหรับใครหลายท่านนะบางท่านก็ใช้หมดแล้วนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามถ้ามีคนละครึ่งเฟส4ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับแต่คนละครึ่งเฟส3เนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปอีกว่าอาจจะมีแนวโน้มว่าจะมีให้เพิ่มอีกไหมในเฟส3นี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีให้ก็คือได้เท่านี้แหละครับแต่คุณต้องใช้ให้ทันรีบไปใช้จ่ายนะครับใช้ให้ทันภายใน31ธันวาคม64ครับเพราะว่านั่นคือวันสุดท้ายก็คือหมดสิ้นปีนี้นั่นเองครับ อันนี้ก็คือโครงการที่2คนละครึ่งเฟส3นะครับ ต่อมาครับโครงการที่3นะครับก็คือโครงการที่ชื่อว่า เพิ่ม กำลังซื้อ ให้กับบัตร สวัสดิการแห่งรัฐนะครับโครงการนี้เนี่ย จากเดิมได้200บาทมติครม.ที่ผ่านมานะครับให้300นะครับก็คือที่ผ่าน มติครม.สักพักแล้วนะครับในเดือนที่แล้วนะฮะ ในเดือนตุลานะครับผมได้มีการบอกว่าให้อีก300รวมเป็น500นะครับซึ่งเงินตรงนี้นะฮะเดือนวันที่1พฤศจิกายน64ก็ได้ไปแล้ว500นะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ครับคุณจะได้เพิ่มอีกนะครับใน เดือนธันวาคมนะครับ64ได้อีก500บาทนะครับก็จะได้เพิ่มอีก500บาทในเดือนธันวาคมนะครับซึ่งเงินที่คุณได้ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนะไม่ทบต่อนะครับก็ต้องใช้ใครยังไม่ใช้รีบไปใช้นะครับอย่าลืมว่าคุณมีเงินตรงส่วนนี้อย่าปล่อยให้มันหลุดลอยไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวธันวาคม 64เนี่ยจะได้อีก500 บาทนั่นเองนะครับโอเค ต่อมาครับโครงการที่4นะฮะก็คือโครงการ เพิ่มกำลังซื้อเหมือนกันครับแต่ว่าเพิ่มกำลังซื้อให้กับ ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษครับผมไม่นั่งเขียนแล้วชื่อมันยาวโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะครับเป็นโครงการที่ เอาข้อมูลของเราชนะนะครับ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะฮะก็คือเป็นเราชนะที่ใช้บัตร ประชาชน ไม่ใช่โครงการเราชนะนะครับเป็นเอาข้อมูลของโครงการคนที่เคยเข้าร่วมโครงการเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนหรือกลุ่มบัตรประชาชนนั่นเองก็คือเงินเนี่ยจะถูกเติมเข้าไปบัตรประชาชนนะครับเป็นจำนวน200 บาทตอนแรกแล้วบวกให้อีก300 บาทมติครม.เหมือนกับโครงการเพื่อเราซื้อให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมเป็น500 บาท และไม่พอครับธันวาคมนี้จะได้อีก500 บาทนะครับ ก็รวมกันแล้วเนี่ยเป็น 1,000 บาทนั่นเองนะครับแต่500แรกเนี่ยก็คือได้เดือนพฤศจิกายนแล้วก็เหมือนเดิมไม่ทบนะฮะ ต้องใช้ให้หมดแล้วเงินจะเข้าผ่านบัตรประชาชนนะครับตรงนี้อย่าลืมนะฮะอย่าพลาด เวลาจะใช้สิทธิ์ทุกครั้งให้คุณพกบัตรประชาชนไปด้วยนะครับแล้วเอาไปใช้สิทธิ์นะฮะก็จะสามารถใช้ได้เงิน500นี้ต้องใช้นะครับไม่ใช้เงินจะหายไปนะครับบางท่านสูญเสียเงินตรงส่วนนี้ไปนะครับไม่รู้ว่าตัวเองได้สิทธิ์ นี่แหละครับคุณได้สิทธิ์นะ ถ้าเกิดคุณเป็นเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเงินจะเข้าในบัตรประชาชน500ก็ไปใช้ตามร้านทั่วไปทุกร้านได้เลยครับร้านคนละครึ่งร้านเราชนะใช้ได้หมดเลยนะครับ เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับบัตรสวัสดิการรัฐเมื่อกี้ก็เหมือนกันใช้ที่ร้านคนละครึ่งใช้ร้านอะไรได้หมดเลยนะครับอันนี้คือโครงการที่4ต่อไปครับโครงการที่5นะฮะ ชื่อว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ยิ่งใช้ยิ่งได้ครับจากเดิมเนี่ยได้ 7,000 ใช่ไหมครับ เขาเพิ่มให้กับคุณเพิ่มให้คุณอีกเป็น 3,000 ซึ่ง voucher นะฮะซึ่ง voucher เนี่ย มีโอกาสนะครับให้คุณรีบใช้ภายในเดือนนี้เพื่อสะสมยอดนะครับแล้วเขาจะคืนเป็น voucher ให้คุณเนี่ยในเดือนธันวาคมเพราะสิทธิ์เนี่ยในโครงการนี้นะครับยิ่งใช้ยิ่งได้จะหมดการใช้ voucher นะครับหรือว่าทุกอย่างที่คุณสะสมมาเนี่ยภายในก็คือวันที่31 ตุลาคม 64 นะครับซึ่งคุณจะได้สูงสุดถึง 10,000 บาทเลยครับสำหรับ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แต่คุณก็ต้องใช้เงินตรงส่วนนั้นเหมือนกันแต่ข้อสำคัญครับ คือ คุณจะต้องใช้ voucher ให้หมดด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าคุณสะสมยอดมาแล้วนะครับ voucher เนี่ยคือมันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะครับสำหรับยิ่งใช้ยิ่งได้คือคุณต้องใช้ทั้งเดือนก่อนแล้วเขาก็จะสะสม voucher ให้คุณแล้วก็จะโอน voucher ให้คุณในเดือนถัดไป ซึ่งตรงนี้แหละครับทำให้ เดือนนี้เดือนพฤศจิกายน64นะครับถ้าคุณฟังคลิปนี้เดือนพฤศจิกายน64นะ เป็นเดือนที่คุณต้องเก็บ voucher คือใช้จ่ายภายในเดือนทั้งเดือนนี้แล้วเขาจะโอน voucher ให้คุณ ใน ธันวาคมนะครับแล้วคุณก็ใช้ voucher ของคุณให้หมด ภายในเดือนธันวาคมแล้วก็จะปิดโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ไปนะครับอันนี้คือในกรณีที่ไม่มีต่อนะถ้ามีต่อนี่ค่อยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือยิ่งใช้ยิ่งได้ครับให้คุณรีบใช้จ่ายแล้วก็รีบใช้ voucher อย่าปล่อยให้ voucher คุณหายนะครับ 7,000 บวก 3,000 เป็นสูงสุด 10,000 บาทครับตามที่ผมบอกว่าต้นคลิปมีโครงการได้สูงสุดถึง 10,000 บาท คือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นั่นเองครับ ต่อมานะครับผมแล้วโครงการไหนเนี่ยได้เงินต่อนะครับเมื่อกี้หลายท่านก็คงทราบกันดีแล้วนะครับ ผมพูดให้ไวๆแล้วกันนะครับก็คือโครงการที่1นะครับที่ได้เงินต่อ ก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรสวัสดิการนะครับแล้วก็เพิ่มกำลังซื้อ ให้กับผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษหรือบัตรประชาชนนั่นเอง ก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับได้เพิ่มอีก500บาทเดือนธันวาโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรประชาชนได้อีก500บาทในเดือนธันวานะครับ2โครงการนี้จะได้เงินนะครับแล้วก็ แถมไปนะครับยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยก็จะได้ voucher ที่คุณสะสมนะครับในเดือนพฤศจิกายน ได้ในเดือน ธันวาคม นั่นเองครับ และก็คนละครึ่งนะครับเฟส3เนี่ยก็ใช้ได้ถึง31ธันวาคมก็คือสิ้นปีนั่นเอง แล้วก็เยียวยานักเรียนนะครับจะได้ ภายในวันที่15พฤศจิกายน64นะครับถ้าได้หลังจากนี้เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับแต่ผมว่ายังไงก็ต้องได้ภายใน15พฤศจิกายน64นะเพราะว่าข้อมูลนี้เนี่ยเป็นล่าสุดแล้วนะครับโอเคนี่คือ5โครงการที่มีอยู่ตอนนี้นะครับแล้วธันวาคมนี้เนี่ยก็จะมีโครงการเหล่านี้นะครับที่จะได้เงินต่อผมก็บอกไปหมดแล้วแล้วแต่ละโครงการก็ต้องใช้ให้ทันภายในช่วงเวลาก็คือหลักๆเนี่ยทุกโครงการเนี่ยจะจบภายในสิ้นปีก็คือ31ธันวาคม64ครับ ถ้ายังไม่มีโครงการไหนที่จะต่อเวลาถ้ามีโครงการไหนต่อเวลาเดี๋ยวผมมาทำคลิปเพิ่มเติมให้อีกครับอันนี้คือเรื่องล่าสุดที่ต้องนำมาฝากทุกท่านก่อนใครครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะมีข้อสงสัยในเรื่องนี้นะครับผมก็เอามาแจ้งให้ฟังครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ที่ต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ